มาค่ะ นะก็จะเป็นหนามๆนะทุกคนนะ เราจะเอา กินแต่ลำนะจ๊ะ มาค่ะ ลำบักอวบมากนะ หักได้ปะ หักได้นะทุกคน นะ ป๊อดบางหยอด โพดโพบกโมบักแตงนะ แม่ จุ่มดอก
บ่อันนี้ดอกหญ้าเอ็นยืดนะคะ ดอกตุ่มๆเห็นบ่ดอกจังซี่ เริ่มมา แม่ กลีบจะสั้นๆกระปุกกระปิก ดมมึงได้ค่ะ กลิ่นสับปะรดเลย หอมใช้ทำน้ำมันหอมแล้วก็ทำเป็นชาได้ สดๆจะเชียวไปใส่สลัดใส่ยังไงได้ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวพามาเก็บหวายฝรั่งวันนี้ ตอนสวัสดีตอน1 ทุ่ม 1 ทุ่มสวีเดนประมาณนี้ค่ะ ตอนณเวลานี้หนาฮ้อน บ่ค่อยมืดค่ะบ่ค่อยมืดปะ หวายฝรั่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆ แถวนี้ก็จะเป็นดอนหวายฝรั่งหมดเลย แล้วก็จะแดดพระอาทิตย์1 ทุ่มค่ะ อยู่ประมาณปลายเกือบปลายยอดไม้นะจ๊ะ แดด1 ทุ่มนะ มาค่ะ มาโอ้ <laughs> ลำต้นเขาเป็นหนามนะทุกคน เป็นหนาม แล้วดอกเขาก็จะขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้นะจ๊ะ เห็นไหม เดี๋ยวดอกเขาจะสีม่วงมากกว่านี้นะจ๊ะ ม่วงชมพูถึงขาวเลยบางที สวยนะหนามแต่ว่าหนามเขา เหลี่ยมคมนะทุกคน ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ใบเขา เห็นไหมคะ ใบด้านหลังก็จะเป็น นวลๆนี่สินะคะเป็นนวลๆขนๆนะใบด้านหลัง ใบด้านหน้า ปลายใบก็จะแหลมๆหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าบอกขนาดกับกากสากนะทุกคน และดอกเขาสวยงามใช่ละจ้ะ ไหม ดอกเขาก็จะจุ่มๆไหมกำลังสีม่วงออกมาจ้ะ ต้นนี้จะอวบๆหน่อยนะ เห็นปะ เห็นปะ มันจะมีหนามนะทุกคน ว่า เขาจะเป็นหนามเป็นอะไรนะ ผิวหนามๆนะจ๊ะแต่ก็บ่ถึงกับหนามกากสากนะ มาค่ะ นะก็จะเป็นหนามๆนะทุกคนนะ เราจะเอา กินแต่ลำนะจ๊ะ อ่อนมากนะทุกคน กรอบเชียว หอมนะ ก็จะเป็นหนามๆนะจ๊ะทุกคน เราก็ลอกๆออกนี้นะ ลอกกินคือขนาดนี้นะ มา ลอกคล้ายๆกับไอ้ผักกาดสนิมเลยนะ แต่ว่าทั้งจีนเขาจะเอาไปตากแห้งไว้เป็นสมุนไพรนะจ๊ะ เป็นยาสมุนไพรจีนมากกว่า 2,000 ปีนะคะทุกคน พวกยาปรับสมดุลอะไรพวกเนี้ย ปรับสมดุลยินหยางเขานะ เขาก็จะใช้ทั้งแบบว่า ทั้งก้านนี้เลย ก้านทั้งใบทั้งดอกทั้งรากเลยนะ สมุนไพรจีน กระโพดกระโพนะทุกคน โพดโพบักโม่บักเปะบักแปงบักแตง ดวนหวายฝรั่ง คักแน่นะบังดู แบบว่าใช่หมดเลย กากซากเลยอะกากซากเลย เราก็จะเลือกเอาแต่ลำใหญ่ๆนะทุกคนนะ ลำใหญ่ๆเดี๋ยวมานั่งเลาะนั่งเหลานะ โอ้โหทุกคน ดูต้นนี้ ทุกคน เบื้องลำนั่นโพดโพเบื้องต้นนี่บ่นี่ ขึ้นแบบกากซากน่ะ บางต้นคือถ้าเขาแบบหยิกๆลงเห็นบ่ เราก็ขึ้นมาเป็น แตกแขนงขึ้นมา เป็นพุ่มเป็นก่อ นะแต่บางต้นก็เหี่ยวจอดลวดขึ้นมาแบบ อวบๆใหญ่ๆอ่ะ มา ล่ำบักอวบมากนะ อวบใหญ่มากอ่ะ อวบใหญ่มากอ่ะมึงดู หักได้ปะ หักได้นะทุกคน นะ ป๊อดบางหยอด โพดโพบกโมบักแตงนะ โม ทั้งปูนทั้งอวบทั้งไงนะปุ่นโอ้โห สุดติงสุดติง แต่ดอกเขาก็สวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวห้องก็จะไว้ เบิ่งดอกเบิ่งเหล่นอยู่นะ เบิ่งดูปุ่นดอกกำลัง จุ่มจุ่มดอกอ่อนขึ้นมาไงทุกคน แม่ จุ่มดอก ก้านใบเห็นปะ หลังใบขาวขาวขาวขนขน มนมน จะใบใหญ่ แสกๆจังสัน โพสโปร ใหญ่มาก นี่ก็อวบสุดๆเห็นไหมเขาจะเป็น แฉกๆเป็น ไต่ๆเลี่ยมๆอยู่นะทุกคน อวบมาก กรุบ อร่อยนะแมงชอบนะจ๊ะ เดี๋ยวประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเหลาก่อนนะ จุ่มดอกเขา หวายฝรั่งนะจ๊ะ ถุงมือสองชั้นนะทุกคน ถุงมือสองสั้นนะ กระสั้นเอาบ่อยู่ ออกหวานหวานขมขมนิดๆนะจ๊ะ ยังมีผู้อยากชิมนะโอ้ยแล้ว กินได้ละแม่จ๊ะเนี่ย โอ้ แมงจ๋อ ห้วย โอ้ยบ่ได้แมง ลำต้นเขากรวงนะทุกคนลำต้นกรวง แม่ขวัญว่าแซ่บกว่าอัน ผักกาดสนิม บ่ติดว่าหนามกับขนนี่ก็กินได้หมดนะ หนามโพด จะกินเป็นผัก ไปลวกแล้วก็ไปแกงไปอ้อมไปผัดก็ได้นะทุกคน เพราะว่ารสชาติเขาจะ หวานแล้วก็ออกขมติดๆขมน้อยเดียวนะ ค่ะ ลำต้นเขาเป็นครีบเห็นไหมคะ เป็นครีบครีบขึ้นมารอบๆเลย ประมาณหาแฉกหาครีบ เป็นครีบรอบๆเห็นไหม ใบด้านหลังก็จะขนขนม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 นนวลนวล ใบด้านหน้าก็จะประมาณนี้ แล้วพุ่มดอกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ขึ้นเป็นดอกกระจุกกระจุกดอกจะออกม่วงๆชมพูหอดขาวค่ะ ปลายใบก็จะมี ปลายใบก็จะน้ำน้อยนึงนะคะ หวายฝรั่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยๆเดี๋ยวไปทำกินกัน สนามหญ้าที่เขายังไม่ตัดนะจ๊ะ ผักซี่หอมฝรั่งนะทุกคน แม่ ที่แม่ขวัญบอกแบบเกี้ยงๆกับแบบมีขนเนี่ยนะ นี่นะ ใส่ซุปหน่อไม้ก็แซ่บนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะคือผักหอมเปรย์บวกผักแพรวเลยแหละ กลิ่นค่อนข้างแรงประมาณนั้นเลยเด้ ใบกกใบเงาก็จะประมาณนี้ค่ะ ใบกกใบเงา จะอ้วนๆกว่านี้หน่อยนึงก็มีค่ะ แต่ว่าย่ามเขาก็สิขึ้น ช่อดอกนี่ค่ะก็จะงามๆประมาณนี้ บ่ ดอกเขาก็มาล่ะมาน้องมาแนงกระต้องกระแต้งสิค่ะดอกเขา ที่แบบขึ้นมาก็ต้นนึงดกเลยค่ะ ต้นนึงขึ้นได้เป็น เก็บได้เป็นกอบเป็นกำ นะเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ ใบต้นกกใบกกใบเงา เขาจะบ่ยาวขึ้นมากค่ะถ้าเขาบ่ ฮอดฤดูการออกดอกเขานะ ทอดดอกขึ้นมาสิค่ะ เก็บกิน ง่ายๆสบายๆเยอะเลย เยอะมากเลยนะทุกคน เขาก็จะเป็น วัชพืชที่กินได้อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้ดอกเขาเริ่มใหญ่นะ กินกับลาบนะคะ กินกับซุปหน่อไม้นะ ใส่ซุปหน่อไม้นะ หอมๆ ยาผักชีของฝรั่งให้มา อันนี้ใบเขานะทุกคน ช่อดอก บ่อันนี้ดอกหญ้าเอ็นยืดนะคะ ดอกตุ่มๆเห็นบ่ดอกจังซี่ เริ่มมา ตัวคาโมไมล์นะคะ คาโมไมล์สับปะรดนะ คือกลิ่นเขาคือกลิ่นบักนัดเนี่ยค่ะ กับหง ดอกกระปุ้งกระปิ้งเห็นไหมกลีบสั้นๆ กลีบสั้นๆกระปุกกระปิกเนี่ยนะทุกคน กล้องค่อยจับใส่ค่ะ กลีบจะสั้นๆกระปุกกระปิก ดมมึงได้ค่ะ กลิ่นสับปะรดเลย หอมใช้ทำน้ำมันหอมแล้วก็ทำเป็นชาได้ สดๆจะเชียวเอาไปใส่สลัดใส่อย่างไรได้ค่ะ น่ารักเชียวแหละ
แล้วก็มาลวกหวายฝรั่งกันนะจ๊ะ จะลวกก็ได้กินสดก็ได้นะจ๊ะ ทำกับข้าวก็ได้ ผัดก็แซ่บ อ่อมได้หมด
กลิ่นคล้ายๆลวกผักขมเลยนะคะผักขมไหมผักขมบ้านเฮา ผ่าน้ำเย็นนะจ๊ะ สีจะได้สวยๆ มาแซ่บๆกันจ้ะ ลวกแล้วหวานอย่างเดียวเลย บ่ติดขม อันนี้ไม่ได้ลวก กรอบหวาน หวานก็ผักขมบ้านเฮาอีก อร่อยเหมือน แซ่บมากอ่ะ กินสดแซ่บมากอ่ะทุกคน หวานเนี่ยก็แตงอ่ะ ผักอย่างหวาน ผักอย่างหวานกรอบอ่ะ ตอนที่ซิมในปลามาค่ะติดขมนิดๆตอนนี้มาแล้วบ่ขม ล้างน้ำเย็นนะทุกคน กรอบหวาน อร่อยอ่ะ นี่ลวกกระแซบนะ บ่ลวกสองการมาหันกินหมดแล้วกรอบ บ่ลวกเขาจะกรอบกว่าไง กรอบกรอบหวาน หวานก็ผักบุ้งบ้านเฮาอ่ะ อร่อยนะทุกคน จะเอาไปอ่อมไปผัดก็ได้นะทุกคน ผัดเลย ไปย่ำใส่ย่ำก็ได้ หวานอร่อยมาก <coughs> พอแล้วตัวเนี้ย น้องๆย่าหวานเลย แต่ว่า ความกรุบ รสสัมผัสเขาจะกรุบกรอบกว่าหญ้าหวานเฮาไง บักกอกข่อย บักกอกดิบนะ สวีเดนเขาส่งบักกอกดิบมาขาย บักกอกอ่อนมาขายนะทุกคน แต่ว่าบ่ฝาดนะ บ่ฝาดบักกอกแซ่บ สมอย่างเดียว
ค่ะ จังใดก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน